สำหรับท่านใดนะครับต้องการทำแบบสอบถามนะครับ บนคลิปวิดีโอใน TikTok ของเรานะครับ ผมมีวิธีนะครับ แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก กดแชร์กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ให้เราเปิดแอป TikTok ในมือถือของเราขึ้นมา เสร็จแล้วให้แตะที่คำว่าฉันล่างขวามือสุดหนึ่งครั้ง ให้เราแตะเครื่องหมายบวกตรงกลางหนึ่งครั้ง ให้เราแตะที่อัปโหลด เพื่ออัปโหลดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมา ให้เราเลือกวิดีโอของเราที่ต้องการอัปโหลดลงสู่ TikTok ติ๊กคำว่าถัดไป ก็จะแสดงตัวอย่างวิดีโอของเรา ให้เราแตะที่คำว่าถัดไปหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วให้เราแตะที่คำว่าสติกเกอร์หนึ่งครั้ง ให้เราแตะที่คำว่าโพลหนึ่งครั้ง ให้เราใส่คำถามเข้าไป ณ ที่นี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมใช้ประโยคว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับคุณหรือไม่นะครับคำตอบของคำถามนี้คือใช่กับไม่นะครับ ส่วนใครนะครับตั้งคำถามหรือแบบสำรวจนะครับที่ต่างจากนี้ แล้วต้องการให้เขากดนะครับแสดงความคิดเห็น นอกจากคำว่าใช่หรือไม่เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เช่นเราต้องการเปลี่ยนคำว่าใช่ เป็นคำว่าโอเค เราก็ใส่คำว่าโอเคเข้าไปนะครับ ส่วนตัวนี้เราต้องการเปลี่ยนคำว่า no เราก็ใส่คำว่า no เข้าไปนะเราสามารถเปลี่ยนได้ครับ แค่นี้เราก็สามารถสร้างโผหน้าคลิปวิดีโอบน TikTok ของเราได้แล้วครับ